เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประเดิมเกมแรกสุดหรูบุกไปอัดเชลซีคาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์คาบ้านไปด้วยสกอร์ 2-0 พูนสวัสดิ์เก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้ชนิดที่เรียกว่าไม่ระบมหัวแม่ตีนเกมเมื่อวานนี้มีประเด็นอะไรหลังเกมที่น่าสนใจกันบ้างไปติดตามรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
หากเราดูฟอร์มการเล่นรวมไปถึงทรงบอลในเกมอุ่นเครื่องของเชลซีภายใต้การคุมทัพของมาเรสกาเหล่าสาวกของสิงห์บลูต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบไม่มีแต่ครับว่ามีแต้มกลับบ้านกับบุญแล้วเพราะว่าตลอด 5 นัดที่ลงสนามในเกมปรีซีซั่นที่เจอกับทีมจากทวีปยุโรปเชลซีไม่สามารถคว้าชัยได้เลยแม้แต่นัดเดียวประจวบเหมาะกับเกมนี้ครับต้องมาเจอกับทีมแชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ที่ขนขุมกำลังที่โคตรจะกระแรงและก็มีกุนซือโคตรเทพอย่างเป๊ปกวาดิโอลาแม้ว่าเกมนัดนี้ของเรือใบสีฟ้าจะขาดมิดฟิลด์คนสำคัญอย่างโรดรีแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ไหลมาประกอบรวมกันครับมันชี้เป็นทิศทางเดียวกันว่าเชลซีวันนี้มีโอกาสรอดยากเหลือเกินถึงแม้จะเล่นในบ้านตัวเองก็ตามเริ่มเกมมาต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่าที่คิดครับดูดีมีรูปทรงต่างจากเกมปรีซีซั่นแบบลิบลับและที่เซอร์ไพรส์มากไปกว่านั้นครับคือการเล่นเพรสซิ่งของมาเรสกาถือว่าทำได้ดีมากล่อซะทางฝั่งแมนซิตี้ไปไม่เป็นอยู่หลายครั้งและที่ต้องชมอีกหนึ่งอย่างครับในเกมวันนี้ของเชลซีนั่นคือแผงมิดฟิลด์ที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือโรเมโอลาเวียโชว์ฟอร์มได้อย่างไฉไลเป็นบ้ามีผลงานการจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง 97.4% ดวลชนะ 4 ครั้งตัดบอลสำเร็จ 3 ครั้งแถมยังสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมอีก 1 ครั้งเรียกได้ว่ามาเติมมิติใหม่ๆในแผงกองกลางเชลซีได้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยทีเดียวแต่ทว่าครับปัญหาของเชลซีจากเมื่อซีซั่นที่แล้วก็ยังไม่ถูกแก้ไขนั่นคือจังหวะที่เด็ดที่ขาดในการจบสกอร์ของผู้เล่นแนวรุกที่ยังคงมีปัญหาเหมือนเดิมเกมนี้เชลซีมีโอกาสง้างตีนยิงรวมกันถึง 10 ครั้งค่า XG สูงถึง 1.23 มากกว่าผู้มาเยือนอย่างเรือใบสีฟ้าที่มีค่า XG เพียง 0.82 แต่ทว่าทีมแชมป์เก่าครับกลับทำได้ถึง 2 ประตูซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าทำไมนะครับพลพรรคสิงห์บลูถึงไม่มีแต้มในเกมวันนี้และอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงมากมายในหมู่ของแฟนบอลเชลซีครับนั่นคือตำแหน่งการเล่นของเอนโซ เฟอร์นันเดสที่วันนี้มาเรสกาจับไปยืนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่ดาวเตะชาวอาร์เจนตินผู้นี้ทำได้ดีเลยสักครั้งสังเกตได้จากเมื่อซีซั่นที่แล้วครับพอมายืนสูงที่ไรก็มักจะรอไร้ประโยชน์ทันทีซึ่งจุดเด่นของเอนโซครับคือการจ่ายบอลที่แม่นยำคอยแจกจ่ายซ้ายขวาช่วยให้เกมไหลลื่นแต่เขาไม่ใช่นักเตะที่สามารถชี้เป็นชี้ตายในจังหวะสุดท้ายได้ซึ่งการจับเอนโซมายืนตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข10ก็เหมือนเป็นการใช้นักเตะไม่ตรงสเปคเท่าไหร่ก็ดูเสียของไปซะหมดและนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเชลซีถึงไม่มีโอกาสแบบจะแจ้งรวมไปถึงการเข้าทำที่ดูได้น้ำได้เนื้อจังหวะที่เชลซีมีโอกาสเบิกสกอร์ได้มากสุดดูเหมือนจะเป็นลูกยิงของนิโคลัสแจ็กสันซึ่งจังหวะนั้นครับแกไม่ได้มาจากการสร้างสรรค์โอกาสที่มาจากระบบการเล่นมันมาจากจังหวะของเกมฟุตบอลซะมากกว่าส่วนตัวคิดว่าถ้าเอาผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์ 10 ขนาดแท้อย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูมายืนแทนเอนโซ แล้วก็ถอยเอนโซไปยืนต่ำคอย control เกมแดนกลางและก็ส่งปีกธรรมชาติมายืนกราบซ้ายแทนที่ของเอ็นกุนกู้ไม่แน่ละครับว่าเชลซีอาจจะมีประตูในเกมนี้ก็เป็นได้และหากใครได้ดูผลงานของเออร์ลิงฮาแลนด์ในเกมนี้คงต้องร้องเฮ้ยเหมือนกันแน่ๆครับเพราะว่าเกมนี้ฮาแลนด์เจ้าของสมญานามจอมมันบูได้สัมผัสลูกบอลในสนามไปเพียง17 ครั้งตลอด 90 นาทีและที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือเขาจ่ายบอลสำเร็จเพียงแค่ 3 ครั้งจากทั้งหมด 8 ครั้งคิดเป็น 38% ถ้ามองตามสถิติพวกนี้บอกเลยครับว่าโคตรน้อยแต่ก็นี่แหละครับคือสิ่งที่วัดว่าศูนย์หน้าคนไหนอยู่ในระดับ world class หรือนักเตะเกรดธรรมดาทั่วไปเพราะว่าเกมนี้ฮาแลนด์กดไป 1 ประตูแม้จะมีโอกาสเพียงน้อยนิดแสดงถึงความเฉียบขาดและความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนั่นก็หมายความว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ครับตะบันตะข่ายไปแล้ว 91 ประตูกับ 15 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด100 นัดกับเรือใบสีฟ้าเรียกได้ว่านี่เป็นปีศาจจำแลงภายในร่างกายมนุษย์อย่างแท้จริงนั่นเนี่ย
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน